ลุคนอกจอส่องซุปตาร์สาวชิลจัด ขนาดไม่แต่งหน้ายังสวยเป๊ะขนาดนี้ เป็นนางเอกขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวยาย่าอุรัสยา โดยล่าสุด ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก อินสตาแกรมหนึ่ง ซึ่งเป็นอินสตาแกรมแฟนคลับตัวยงของยาย่าได้ออกมาเผยภาพสุดพิเศษที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพนี้เป็นภาพของยาย่าพาคุณพ่อคุณแม่มาทานอาหาร ซึ่งเธอก็แต่งตัวได้ชิลมาก แถมยังโชว์หน้าสดให้ได้เห็นกันด้วย โดยโพสต์นี้ account ดังกล่าวระบุแคปชั่นว่ารูปห้าปีที่แล้ว ยาย่าหน้าเด็กน่ารักมากๆค่ะ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับหลายๆคน เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์หัวใจให้มากมายเลยทีเดียว
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build.